ร้านขายของชำเดียนหมิ
มากกว่าหนึ่งคู่แน่นอนอะ
อืม ร้านขายของชำว่ะ ใครเดินลงจากรถ พระเอกเพราะเมื่อกี้พระเอกมันจะไปไหนนะ
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดนิดนึงโอ้โหก็ต่างเกิน แล้วพระเอกชนะไม่เปลี่ยนทรง
จะเอาอะไรก็หยิบ
พระเอก
ผมไม่ใส่ไม่เปลี่ยนชุด
ไปแล้ว
เบาหล่อมาก
เลยนี่เนี่ย
วางเงินไว้ที่โต๊ะได้เลยครับ
พระเอกหน้าเหมือนไบร์ทมาก
ใบนอ
หยิบเงินทอนเองได้เลย
โอ้โห ร้านชิวจัง
ที่นี่ไม่รับ Alipay กับ Apple Pay นะ
หยิบเงินทอนเองได้เลยครับผม
จะเป็นไปได้ยังไงฉันต้องกลับมาเยี่ยมนายสิ
เป็นอะไรกัน กอด
หานช่างเหยียน
หายใจเลย
อุ๊ยกอดกันแบบซึ้งมาก ต้องมีแบบ
ให้
เรื่องอุ้ยให้อ่ะ
มันต้องมีอดีตอ่ะ
ยังเป็นผู้เล่นเก่าหรือเปล่า
เออ
นึกว่าพี่จะไม่กลับมาซะแล้ว
เอา
จะ
อุ้ย
นึกว่าพี่
เป็นไปได้ไงเล่า
เป็นพี่อ่ะ
ฉันต้องกลับมาเยี่ยมนายสิ
ทำไมอ่ะ และเองเป็นใคร
น้อง
แต่แตกอ่ะ
มันไม่รู้
ผมนึกว่าจะไม่ได้เจอพี่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันทำไม
ทำไมขี้แยเป็นเด็กผู้หญิงเลย
เออขี้แยทำไมเล่า
ไปไหนก็ไป
<laughs>
งั้นต้องฉลองกันหน่อยออกไป
จะลองกันไหมล่ะ
หาอะไรดื่มกัน
เฮ้ยนี่แล้วร้านนายอ่ะ
วันนี้ปิดร้านแล้วไปกันเถอะ
เฮ้ยนี่ ฉันต้องกลับไปดูการแข่งขันแวะมาได้แค่วันเดียวเท่านั้นแหละ
เออ พระเอกนี่คือบ้างานเหมือนกันเนี่ยต้องกลับไปดูการ
เหล่าหารของเรา
ใช่
หวนคืนสู่วงการแล้ว
แข่งขันตลอดเวลาเนี่ย
เอาเขาเป็นเจ้าของสโมสร
แข่งที่ไหนล่ะเดี๋ยวผมตามไปเชียร์ บอกแล้วว่าพี่นะไม่น่าวางมือเลยผมคิดถูกเห็นมา
ฉัน 30แล้วนะ
พี่ไม่น่าวางมือเลยฉันสาม
จะเล่นได้ยังไงกันเล่า
แต่ว่าพระเอกต้องแอบทำอะไรมาก่อนก่อนจะวางมือ
ทำไมล่ะ พี่เกิดมาเพื่อแข่ง CTF ชัดๆไปที่ไหนก็ชนะไม่มีคำว่าแพ้หรอก
อืมอ๋อพระเอกเล่นของเล่น
เฮ้ย
เพลงน่ารักนะ
อย่าพูดถึงฉันเลยพูดเรื่องนายดีกว่า
อืมพูดถึงเรื่องนายดีกว่า